ก็คือเอามาไว้ลั่นช่วงปีใหม่แต่ผม
ครับ
ที่ดูๆนะเปิดส่งเดชไม่ได้เดี๋ยวชาวบ้านเขามาผมมันมันดังมากนะครับโอ้มันมันไม่น่าเชื่อว่ามันดังแล้วก็ดูจาก
ครับ ครับ
ดูดูดูจากที่เรามากองกองไว้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับราคาอยู่ที่
ครับ
สองหมื่นเก้าอ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะครับในอย่างต่ำหลักมันน่าจะเป็นหลักแสน
สองหมื่นอ่า ครับผม ครับผม
หรืออะไรประมาณนั้นแหละไงก็ถ้าใครอยากได้เนาะช่วงนี้เนาะเพจคนยโสเนาะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ก็ให้นั่นแหละ ก็ติดต่อมาทางคุณต๋อง Nakachi หรือเพจคนยโสน่ะ
ครับ
ช่วงนี้ก่อนปีใหม่นะครับจะได้ตัวเนี้ย
ครับ
เอาไปเลยสองหมื่นเก้างั้น
ครับ <laughs> โอเคครับผม
รุ่นอันนี้รุ่นไข่สะเทียน นะครับ
<laughs> ครับผมครับผม
ถ้าไม่นุ่งกางเกงในหรือส่งในมาน่ะห้ามมายืนหน้าตู้นะครับอาจจะไข่อาจจะไส้เลื่อนหรือเสียหายได้ไข่ท่านนะครับ
นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่หน้าโรงงานกันอีกแล้วนะครับวันนี้ดาราเกาหลีเรามาทำตู้เอาให้เรานะครับเสียงดีเพราะคนคนนี้นะครับหน้าตาแบบนี้เลยหล่อๆนะครับผม หน้าตู้นะครับผมวันนี้อยู่หน้าโรงงานนะครับวันนี้วันที่สี่นะครับลูกค้าเดี๋ยวเราเจอกันอีกนะครับภาคอีสานนะครับ ลูกค้าดูนะครับตอนนี้กำลังจะขึ้นนะครับเตรียมเงินออกมาครับที่เรา test กันอยู่นะครับรถรออีกแล้วนะครับตรงนี้อีกสองสามคันนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นกันนะครับลูกค้า ชุดนี้นะครับ เสียงที่ออกมาจากข้างในนะครับเรากำลังจะ test ส่งภาคใต้นะครับชุดนี้ลูกค้า รอนะครับรอชมคลิปเต็มๆนะครับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์นะครับลูกค้าเดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าตัว power ตัวใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Nakachi เรานะครับเดี๋ยวลูกค้ารอติดตามเลยนะครับหลังคาไข่เคยแตกแน่นอนนะครับผมลูกค้าเดี๋ยวลองชมนะครับวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปอัดกันเต็มๆที่ร้านกันอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่วันนี้นะครับขอบคุณลูกค้ามากๆเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเจอกันที่ภาคอีสานนะครับผม เสียงที่ลอยออกมานะครับลูกค้าตัวนี้ที่เรา test กันหกคูณหกอุ๊บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยววันอาทิตย์เจอกันเต็มๆเดี๋ยวผมถ่ายชัดเจนนะครับ รายละเอียดข้างในนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ กับ power ตัวใหม่ของ Nakachi เรานะครับอัดสิบแปด หกดอกนะครับข้างละสามสบายๆนะครับลูกค้าฟังเสียงนะครับที่ลอยออกมา มากับพี่พจน์ยโสเลยนะครับวันนี้เราลองเสียง test เสียงกันที่โรงงานนะครับก่อนส่งครับผม ครับเสียงนี้คือหลังคาจะถล่มแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ หลังคากระพือนะครับ เสียงที่มันออกมานะครับผม โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ ให้ดูไกลๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใกล้ๆทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่หน้าโรงงานนะครับ วันนี้วันที่สี่นะครับผม มา test กันอีกแล้วนะครับ รอบสองเนาะเมื่อกี้กำลังจบคลิปแรกไปนะครับ ลูกค้ายังไงเข้ามาดูตัวนี้เราส่งงาน บี วี นะครับดูนะครับ วันนี้รอบสองกำลังขนกันมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้กำลัง test อยู่นะครับ test หกคูณหกจะส่งอ่าหน้าโรงงานเนาะ test หกคูณหกจะส่งภาคใต้นะครับ ลูกค้ามาดูนะครับผม ตัวนี้หกคูณหกไม้อัดแท้นะครับ เดี๋ยวมา test อีกทีนึงนะครับ ตัวนี้จะอัดเบสนะครับ ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับ วันนี้เราเจอกันที่จังหวัดสระบุรีนะครับ มากับขี้โคลนเลยนะครับ วันนี้นะครับ พี่แดงนะครับช่างแดงนะครับสั่งเราเมื่อวานนะครับ ตอนหัวค่ำวันนี้ตอนเช้าเจอกันที่บ้านเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ ว่าเสียงที่สระบุรีจะเป็นยังไงนะครับ มากับพี่พจน์เดี๋ยวไปเจอกับพี่แดงกันเลยนะครับ เรา ครับผม วันนี้เจอกับพี่แดงในสวัสดีครับโอ้โห นี่นะครับสั่งเมื่อวานนะพี่เนาะวันนี้ได้ของเลยเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเนาะครับผมเราไม่ต้องโอนเงินนะครับไม่ต้องจองมาฟังกันที่หน้าบ้านเลยนะครับ แล้วก็มาจ่ายเงินกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับที่บ้านพี่แดง ขอบคุณครับ ติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้าที่จังหวัดสระบุรีเนาะพี่แดงเลยนะครับโหสุดยอดถอดเสื้อเลยนะครับพี่เขมรนะโอเคยังไงฝากถึงพี่น้องชาวกัมพูชาของเราด้วยนะครับว่าเสียงมันดีสุดยอดจริงๆนะพี่นะโอเคขอบคุณครับ โอเคนะครับยังไงลูกค้าโทรมาเลยนะครับสนใจศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ก่อนปีใหม่นะครับผม ตัวนี้จะได้แหลมหัวจรวดห้าร้อยวัตต์นะครับแล้วก็ตัวนี้อีกสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเป็นแปดร้อยห้าสิบวัตต์อัดได้เลยนะครับยาวๆนะครับแปดชั่วโมงสบายๆติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับที่อำเภอ อะไรนะพี่อำเภอ
หนองหน้าหนองบุญมาก
หนองบุญมากนะครับจังหวัด
หนองบุญมาก นครราชสีมา
นครราชสีมาโอเคครับผม
โคราช
ชุดนี้หกคูณสี่
หกคูณสี่สั่งมาเพิ่มสองใบครับ
หกคูณสี่นะครับ
เยี่ยม
<laughs> โอเค
สั่งเพิ่มสั่งมิกมาเพิ่มอีก
นะ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตัวนี้มิกนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงไกลๆกันนะครับเร่งนิดเดียวนะครับตัวนี้นิดเดียวนะครับผม ดูแลนะครับไม่รอ ตัวนี้จะเป็น power Nakachi เราเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่บ้านพี่เขาสร้างใหม่นะครับตัวนี้ โอเคนะครับสุดยอดนะครับ <laughs> โอเคนะครับยังไงมีงานมีการแถวนี้โทร จ้างพี่เขาได้เลยเนาะ
ได้ได้เลยครับผม
ฝากเบอร์โทรเลยพี่
ศูนย์เก้าสามสี่แปดเก้าศูนย์สี่สามห้า เจเค
โอเค
การช่าง
โอเคขอบคุณครับไปลุยกันต่อครับ
โอเคจ้ะ
เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับจังหวัดเอ่อบุเอ่ออุบลเนาะครับผมอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับเสียงที่มันลอยๆมานะครับผมตัวนี้เลยนะครับเริ่มต้นอ่ะผมให้อีกสิบชุดนะครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทพอนะครับอุบลค่าจะส่งเราเดี๋ยวมาคุยกันนะครับถูกกว่า ขนส่งอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับสุดยอดนะครับ <laughs> ถูกใจนะครับ โอเค รอนานเลยเนาะกว่าจะมา
ครับผม มารอทั้งวันเลย
<laughs> เสียงกับราคาเงินที่เสียไปถูกใจนะครับ
ครับผมผม
โอเคขอบคุณมากครับ โอเคเต๋าเร่งเสียงเดี๋ยวฟังไกลๆกันอีกรอบนะครับลูกค้าอยู่อุบลนะครับนี่อยู่อุบล ครับผม
คนดีหวนคืนมาทวนความจำผู้บ่าว คนไกลอายอยากใจดำผู้บ่สาว
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อสั่งมาด้วยนะครับ เบสถูกใจนะครับพี่ โอเคครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อที่บ้านพี่แดงนะครับอ่าพี่แดงฝากงานได้เลยนะครับงานของพี่นะครับคือ อ่าเกี่ยวกับอะไรนะครับ ที่พี่ทำกับลูกน้องเกี่ยวกับอ่า
งานงานของผมเป็นงานเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างนะช่วงนี้ก็คือเอามาไว้ลั่นช่วงปีใหม่แต่ผม
ครับ
ที่ดูๆนะเปิดส่งเดชไม่ได้เดี๋ยวชาวบ้านเขามาผมมันมันดังมากนะครับโอ้มันมันไม่น่าเชื่อว่ามันดังแล้วก็ดูจาก
ครับ ครับ
ดูดูดูจากที่เรามากองกองไว้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับราคาอยู่ที่
ครับ
สองหมื่นเก้าอ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะครับเนี่ยยังต่ำหลักมันน่าจะเป็นหลักแสนหรืออะไรประมาณนั้นแหละไงก็ถ้าใครอยากได้เนาะช่วงนี้เนาะเพจคนยโสเนาะ
สองหมื่นอ่า ครับผม ครับผม ครับ ครับผมขอบคุณครับ
อ่าให้นั่นแหละ ก็ติดต่อมาทางคุณต๋อง Nakachi หรือเพจคนยโสน่ะ
ครับ
ช่วงนี้ก่อนปีใหม่นะจะได้ตัวเนี้ย
ครับ
เอาไปเลยสองหมื่นเก้างั้น
ครับ <laughs> โอเคครับผม
นะรุ่นอันนี้รุ่นไข่สะเทือนนะครับ
<laughs> ครับผมครับผม
อ่าถ้าไม่นุ่งกางเกงในหรือส่งในมาน่ะห้ามมายืนหน้าตู้นะครับอาจจะไข่อาจจะไส้เลื่อนหรือเสียหายได้ไข่ของท่านนะครับ
<laughs> โอเคฝากงานทีมงานฝากทีมงานพี่ด้วย
ห้ามห้ามมายืนหน้าตู้ อันนี้ทีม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 งานเป็นทีมงานของชุดก่อสร้างแต่ว่าลูกน้องผมมัน
ทีมงาน ครับ ฝากเบอร์โทรเลยครับพี่
สามารถอ่าเบอร์โทร
ติดต่อ
เออไม่ต้องนะครับเพราะว่าผม ไม่ไม่อยากให้เพราะว่าตอนนี้รับไม่ไหวนะครับก็ยังพอไปได้อยู่จะไปตามงานได้
<laughs> โอเค ขอบคุณมากครับพี่มีทีมงานลูกน้องสุดยอด
ครับ ครับผมอ่าร้องร้องเขาสามารถ
<laughs> ครับติดต่อติดต่อจ้างพี่ก็ได้นะออกงานนะร้องร้องเพลงเกี่ยวกับแนว
ร้องได้ทุกแนว ครับครับ อ่าอ๋อจะส่วนใหญ่จะไม่รับส่วนใหญ่จะรับเป็นงานพวก
โอ้ครับผม
ก่อสร้างแต่ว่าถ้าใครมาแกก็ไปส่วนใหญ่เขาจะ
นักร้องนักร้องเสียงเหมือนมาก
ส่วนส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ตบมือนะครับ
ครับ
เขาจะส่วนใหญ่จะเสียงตบบังหู อะไรประมาณนี้
<laughs> โอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พศทุกคนนะครับ
ก็จับจ้องมองผู้คนลงหาย
วันนี้เรามาเจอ พี่แอดที่สระบุรีนะครับพี่พศ
ผู้เดินทางรอแรมสัญจร จะข้ามป่าเขาดงพญาไฟ
อันนี้เป็นอำเภอแก่งคอยเราก็ต้อง
ครับผม ครับ
เน้นคอย
<laughs> ครับ
ทอดยาวสุดตา มีทิวเทือกผาท้าทายแด
จากสายตาที่ผมดูนะครับที่เรานี้นะ
ครับ
น่าจะอยู่ประมาณหลักแสนนะครับ
ครับผม
แต่ตอนเนี้ยอยู่ในช่วงที่ก่อนปีใหม่
ครับผม
มันเป็นไปไม่ได้นะครับราคาตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ผมก็งงมากเลยครับราคา ครับเนี่ยทั้งหมดเลยครับจะมี มี power
ครับ
ขับเบสนะครับ
ครับ
หนึ่งตัว หนึ่งคันแล้วก็มีตัวขับกลาง แล้วก็จะมีตัวปีคอสนะครับแล้วก็จะมีตัว คาตา แล้วก็จะมีตัว ไม้ตัวตรงไม้ลอยนะครับแล้วก็มีมิกอะผมควรในตอนนี้นะครับ
ครับผม ทั้งชุดเลย
อยู่ที่ ตอนนี้ผมจ่ายไปแค่สามหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ
เบาเสียง ครับผม
เอ่อถ้าใครอยากได้ช่วงนี้ก็ แล้วติดต่อมาทางเนี่ยคุณต๋อง Nakachi นะครับวันนี้วันนี้มาแก่งคอยถือว่า
ครับผมครับได้เลยครับผมครับผม ขอบคุณมากเลยครับ
วันนี้ ครับผมครับผม
อันนี้เสียงตอบรับจากลูกค้าเนาะพี่พศ
เออ ครับ ครับ
ครับผม เดี๋ยวไปถาม
ที่ชายบุตร
พี่แอด
ของหน้าผา
นี่นะครับ เสียงร้อง
อันนี้คือเสียงลูกค้าของเป็นลูกน้องในทีมงาน
แล้วสักุณาบินมาลง
ครับผม
ครับทีมงานก่อสร้างครับแต่แกร้องได้
เพลง
<laughs> เหมือนเปิดแผ่นเลยเนาะพี่เนาะ
บรรเลงชีวิตพงไพ
ก็ เหมือนเอาตัวจริงมานะครับ
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวถามพี่แอดหน่อย
ให้เราเข้าใจ ชีวิตบรร
ครับอ่าโอเคครับ
เลง
<laughs>
ช่างเหมือนสายน้ำทอดยาวสุดตา
นี่นี่คือเสียงไม้นะครับ นี่คือเสียงไม้นะครับพี่แอดว่าไงครับ ชุดนี้
ครับก็ สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ
ครับ ครับผม แค่พูดก็ยังเหมือนเลย
เอาตอนนี้ก็ ตอนนี้มาโปรโมทในราคา
ครับ เอาแค่สองหมื่นหกพันเก้าร้อยพอ
สองหมื่นหก
หกพันเก้าร้อย
หกพันเก้าร้อยนะครับก็ถือว่า
พี่แอดว่ามันถูกไปไหม
เอา บอกบอกบอกลูกค้าด้วยเอาเอาไว้ลั่นก่อนปีใหม่
ชุดนี้ครับ ครับก็ น่าสะสมไว้นะครับเครื่องชุดนี้นะครับก็ประมาณ ปีใหม่นะครับช่วงนี้ก็ สั่งจองมาโดยเพจของเขานะครับ
ของชื่อทำมาทั้งตอง Nakachi ก็ได้
ครับผมนี่เลยนะครับ
ไม่ไม่ใช่ตอง Nakachi เป็นของเพจคนยาโส
พี่พจน์ยโสนะครับผม
เพจคนยโสนะครับ
ผม
เอ้ใช่เปล่าวะ
พจน์พี่พจน์ยโสครับผม
เออพี่พศ
นี่เลยครับเบอร์โทรตามนี้เลยครับผม
นี่นะของพี่พศคนยาโส
วันนี้พี่แอดมาโปรโมทให้นะครับ
พี่พจน์คนยโสเลยนะฮะ
เอาต้องจากพี่แกเลยลอง
<laughs> โอเคขอบคุณครับพี่แอดสุดยอด
ครับขอบคุณมากครับ
ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นปลาดุกนะครับตรงนู้นจะเป็นกบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม ชุดนี้โทรเข้ามาได้เลยครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับที่กาฬสินธุ์นะครับตัวนี้เสียงสุดยอดครับลอยออกมานะครับหลังคาแทบกระพือนะครับนี่แค่เบสสิบห้านะครับกลางสิบสองครับผมตัวนี้ชุดเล็กของเราเนาะยังไงเข้ามาลองฟังนะครับเราเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านเลยนะครับมากับพี่พจน์ยโสนะครับผม รับประกันนะครับเรื่องเสียงนะครับคุณภาพอยู่แล้วนะครับ โอเค เบาเสียงก่อนนะครับ สุดยอดนะครับน้องโอเคไหม
ครับผม
ขอนิ้วโป้เลยนะครับพูดได้เลยนะครับฝากงงฝากงานนะครับถ้าจะมีงานจ้างน้องเนาะ
ครับ
ครับโทรมาเบอร์โทรเลยครับฝากเบอร์โทรไปเลย เบอร์โทรอะไรนะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสองครับ
หกหนึ่งเก้าครับ
หกหนึ่งเก้า
สี่ห้าสองหกครับ
สี่ห้าสองหกอยู่ที่บ้านอะไรนะครับตรงนี้
โนนไฮครับ
บ้านโนนไฮเนาะจังหวัด
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์โอเคครับผมยังไงโทรหาน้องเขาได้เลยนะครับลูกค้าเสียง กับเงินที่เสียไปถูกใจนะครับ
ครับผม
ดูหลายค่ายแล้วเนาะ
ครับผม
ครับผมโอเค ดีใจกันเสร็จเรียบร้อยนะครับที่วัดคำชะโนดนะครับเสียงที่ลอยๆออกมานะครับอยู่ด้านใน
โอเคขอบคุณครับ
โบสถ์นะครับผมตรงนี้นะครับท่านใดนะครับอ อยากช่วยวัดทำบุญนะครับสร้างวิหารนะครับกำแพงวิหารยังไม่เสร็จเลยนะครับยังไงโทรผ่านเข้าช่องพี่พจน์ยโสได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำตรงนี้นะครับลูกค้านะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ตรงนี้เราก็มาถวายกันนะครับกับชุดเครื่องเสียง หนึ่งหมื่น สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่าเสียงที่นี่จะเป็นยังไงนะครับเสียงที่ลอยๆออกมานะครับตัวนี้ครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับจะได้มาทำบุญด้วยกันนะครับ
สุดเลพลา ที่พ่อมา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลพี่คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่า ศิษย์ลูกของพ่อรวย นอกแล้วหนึ่งลาย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา สิ่งที่เคยยินเคยยินเคยทา ทุกวันปอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนที่พ้นความสวยฐานะที่ยากจน พ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัพพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรสะพระพุทธชิตา สัมพัสโส คุณทิธา สัมปันโน นรุตตโม มหาลาภัง สัพพะสิทธิพระวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ
โอเคนะครับยังไงโทรเข้ามานะครับช่วยกันทำบุญนะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ที่วัดคำชะโนดนะครับอยู่กับหลวงพ่อเขาเลยนะครับตรงนี้ขอบคุณมากครับ
ยังบ่มี ก็ขายกับคำว่าอายแหละ เห็นใจอาย เจ็บสาวคน
เมื่อเมื่อดึกดื่นแล้วเราก็มาส่งนะครับอยู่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 อำเภออะไรครับพี่
อำเภอขุขันธ์ครับ
อำเภอคูขันนอกจังหวัด
จังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษครับผมตอนนี้ก็ หนึ่งทุ่มเนาะมันมืดหน่อยนะครับมาดูกันหลายคนเลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ยโสด้วยนะครับ
ครับครับ
พี่ชื่ออะไรนะอยู่บ้านอะไรนะบอกเลยพี่ออกทีวีครับเสียงเป็นไงบ้างถูกใจไหมพี่
อยู่วิเชียรบ้านกวัน อยู่บ้านถูกใจครับถูกใจครับ
โอเคครับผมกับเงินแค่นี้เนาะ
ถูกใจมากครับ
เออโอเคขอกดไลค์หน่อยพี่แค่นั้นแหละเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกัน
ถูกใจมากครับ โอเคได้โอเคละ
โอเคครับ โอเคขอบคุณครับ ครับขอบคุณนะครับลูกค้าพี่พจน์นะครับรอบแรกนะครับเดี๋ยวรอบที่สองเจอกันนะครับสระบุรี โคราช บุรีรัมย์ ศรีสะเกษอุบลราชธานี ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ แล้วก็จบด้วยอุดรธานีนะครับ ด้วยขอนแก่นนะครับผมไงเดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้วันที่สี่นะครับวันนี้วันที่สี่เดือนสิบเอ็ดนะครับจบรอบแรกแล้วนะครับเดี๋ยวรอบสองเจอกันนะครับผมลูกค้ารอนิดนึงนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับขอบคุณครับนี่นะครับลุยคำชะโนดนะครับสุดท้ายนะครับ ที่บ้านดุงนะครับบ้านดุงคำชะโนด เดี๋ยวเราดู จี พี เอส นะครับอีกสิบกิโลนะครับจะเป็นทางแบบนี้นะครับเราก็ลุยไปส่งกันนะครับลูกค้า ยังไงก็โทรเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ยโสด้วยนะครับ